สวัสดีค่ะในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ Number seven ได้ทำการผลิตเซรั่มที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยออกมานะคะ ชื่อว่า Protect and Perfect นะคะ เป็นเซรั่มที่ขายดีมากๆ แล้วก็ได้รับการตอบรับดีอย่างมากในประเทศอังกฤษถึงขั้นขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ในวันนี้หลังจากที่ผ่านมา เจ็ด ปีเนี่ยนะคะ ก็ได้ทำการพัฒนาสูตรนะคะ จนออกมาเป็น Protect and Perfect Advanced Serum นะคะ โดยที่แบ่งเป็น สอง สูตรด้วยกันนะคะ จะเป็นสูตร Advanced Serum และ Intense Advanced Serum นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของทั้ง สอง ตัวนี้กันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ ทาง Number seven เนี่ยได้นำไปให้ผู้หญิงถึงกว่า สองพันหกร้อย คนนะคะ ได้ทำการทดสอบนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบรับมาดังนี้ค่ะ คือผู้หญิงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผิวของพวกเธอดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ และ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าผิวของพวกเธอเนี่ยดูใสมากขึ้น และ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผิวของพวกเธอดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่นะคะเมื่อเปรียบเทียบเซรั่มสองตัวนี้นะคะ ที่เป็นสูตรเดิมกับสูตรใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าประสิทธิภาพการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยนะคะ ของสูตรใหม่เนี่ยดีมากกว่าสูตรเดิมเฉลี่ยแล้วถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ดูหน้าตาของเซรั่มทั้งสองสูตรกันเลยนะคะ แพคเกจจิ้งจะคล้ายกันมากนะคะ รวมไปถึงสีสันก็มีความคล้ายคลึงกันเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตอนนี้เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็น Number seven Protect and Perfect Advanced Serum นะคะ สูตรนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสูตรที่เหมาะมากๆสำหรับคุณที่ต้องการมีผิวใสเนียนนะคะ แล้วก็ต้องการต่อสู้กับริ้วรอยแรกเริ่มนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยนะคะสำหรับคุณคุณที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะคะ เรียกว่าริ้วรอยกำลังจะมาแล้วนะคะ ต้องปกป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะ ขนาดบรรจุ สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย
สำหรับสูตร
บาทที่สองนะคะคือ Number seven Protect and Perfect Intense Advanced Serum นะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคุณคุณที่ต้องการให้ผิวเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อสู้กับริ้วรอยร่องลึกแล้วนะคะ ที่มาเยือนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับคุณคุณที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ โดยที่สูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องริ้วรอยร่องลึกแล้วก็รอยย่นบนใบหน้านะคะ ที่ปรากฏขึ้นมาแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีทุกๆสิ่งนะคะ ที่มีอยู่ในสูตร Advanced Serum ธรรมดานะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนื่องจากว่าเป็นสูตร Intense เนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่มีความเข้มข้นเพื่อเข้าไปช่วยให้ริ้วรอยเนี่ยดูตื้นขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ มีขนาดบรรจุเท่ากันค่ะ คือ สามสิบมิลลิลิตร ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะสำหรับส่วนผสมของเซรั่มทั้งสองสูตรนี้นะคะ มีทั้งที่เหมือนกันแล้วก็ที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูที่ตัวที่เหมือนกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดด้วยนะคะ คือตัวที่ชื่อว่า Metrisyl สามพัน Plus นะคะ เป็นส่วนผสมอันทรงพลังซึ่งผสาน Metrisyl ในฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเข้ากับเปปไทด์สูตรใหม่นะคะ ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ผิวเราเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับอีกสองตัวที่อยู่ในกลุ่มให้การปกป้องผิวนะคะ ตัวแรกคือ สารที่อยู่ในกลุ่ม antioxidant หรือต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะเขาบอกว่าการบำรุงผิวเนี่ยก็เป็นเช่นเดียวกับอาหารของเรานะคะคือตัวต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้โมเลกุลอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะไม่เสถียรและกลายเป็นกลางได้นะคะโดยที่กลุ่มต้านอนุมูลอิสระที่เขาทำการจดสิทธิบัตรไว้แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีตัววิตามินซีนะคะสารสกัดจากมัลเบอรี่นะคะแล้วก็โสมโดยที่สารเหล่านี้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ไปช่วยป้องกันโปรตีนของผิวนะคะไม่ให้เสียหายจากการโดนแสงแดดค่ะตัวที่สองคือเปปไทด์จากข้าวนะคะและสารประกอบอัลฟาฟาตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวนะคะยับยั้งการทำงานของ Matrix Metalloproteinase นะคะซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำลายโปรตีนโครงสร้างผิวเช่นคอลลาเจนและไฟโบรินค่ะทีนี้เรามาดูส่วนผสมที่มีความแตกต่างกันในแต่ละสูตรบ้างนะคะเริ่มที่ตัว Protect and Perfect Advanced Serum นะคะเนื่องจากว่าสูตรนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้คุณดูมีผิวที่ใสขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยจึงมีส่วนผสมของกรดซาลิไซลิกนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมใหม่ที่เติมเข้าไปในสูตรนี้นะคะเพื่อช่วยให้คุณที่ยังมี อายุน้อยนะคะให้ดูมีผิวใสขึ้นไม่มีสิวอุดตันนะคะโดยที่กรดซาลิไซลิกเนี่ยนะคะอยู่ในกลุ่มของกรดเบต้าไฮดรอกซีนะคะที่จะทำให้ผิวหน้าดีมากยิ่งขึ้นด้วยการไปกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะแล้วเผยผิวใสขึ้นนะคะแล้วก็สามารถแทรกซึมลงไปในผิวได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังลงไปช่วยทำความสะอาดรูขุมขนนะคะทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในรูขุมขนเนี่ยมีความเป็นกลางมากยิ่งขึ้นจึงทำให้ดีอย่างยิ่งสำหรับคุณคุณที่มีสิวอุดตันนะคะเพราะสิวเหล่านั้นมันจะหายไปค่ะสำหรับส่วนผสมที่ต่างไปสำหรับตัว Protect and Perfect Intense Advanced Serum ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีส่วนผสมของกรดไฮยาลูโรนิกนะคะซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเก็บกักน้ำไว้ในผิวเรานะคะด้วยมีคุณสมบัติที่สามารถเก็บกักน้ำได้มากถึง หนึ่งพัน เท่าของน้ำหนักโมเลกุลของตัวเขาเองนะคะจึงเป็นตัวที่จะช่วยผิวของคุณเนี่ยดูกระชับนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสำหรับคนที่มีสัญญาณของวัยที่สูงมากยิ่งขึ้นค่ะความคิดเห็นส่วนตัวของพิมพ์ที่มีต่อเซรั่มทั้งสองสูตรนี้นะคะพิมพ์มองว่าเป็นเซรั่มที่มีพื้นฐานแนวคิดเหมือนกันคือเป็นเซรั่มที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะมีจุดขายนะคะที่เป็นจุดเด่นของตัวเองนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นตัว Advanced Serum เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นตัวที่ไปช่วยเคลียร์เรื่องปัญหาสิวต่างๆด้วยนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูใสดูเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าต่อให้คุณเป็นคนที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีไปแล้วแต่ยังคงมีสิวยังมีปัญหาเหล่านั้นอยู่เนี่ยนะคะก็น่าจะสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้จนกว่าจะเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นได้แล้วค่อยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว Intense Advanced Serum นะคะหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องสิวเฉพาะบนใบหน้าคุณสามารถใช้สูตร Advanced Serum บนใบหน้านะคะแล้วก็ใช้สูตร Intense เนี่ยตรงช่วงคอแล้วก็ช่วงเนินอกนะคะเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่กันที่คนละจุดนะคะเพราะนั้นสามารถที่จะใช้ร่วมกันผสมกันหรือว่าใช้ในแต่ละพื้นที่แยกกันไปก็ได้ค่ะสำหรับในกรณีของพิมพ์นะคะพิมพ์ใช้ตัว Intense Advanced Serum เป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่พิมพ์กังวลใจเนี่ยคือริ้วรอยล่องลึกนะคะไม่ใช่ปัญหาสิวอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นระยะเวลาเกือบจะหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเหลือก้นหลอดแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่พิมพ์ชอบก็คือว่าความสะดวกในการพกพานะคะแน่นอนในเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยก็ สะดวกที่สุดแล้วนะคะ เป็นหลอดบีบด้วยแล้วก็สะอาดนะคะสำหรับเนื้อ texture ของเขานะคะ ตัวสูตรนี้เนี่ยนะคะจะเป็น texture ที่ เป็นเหมือนเนื้อกำมะหยี่ เป็นเนื้อ velvet นะคะ ใครที่เคยใช้อะไรที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็อาจจะพอจินตนาการได้นะคะ คือเรียกว่าลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับพวก primer ที่คุณลงก่อนที่คุณจะแต่งหน้าค่ะ คือพอลงไปแล้วเนื้อจะทำให้ผิวรู้สึกเหมือนแบบว่าเป็นกำมะหยี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ เมื่อเกลี่ยลงไปกับผิวนะคะ จะซึมลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกนุ่มลื่นมากๆเลยทีเดียวจริงๆ บอกเลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสูตร Advanced Serum เนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะที่มีความเป็นเนื้อเจลครีมนะคะ เพราะนั้นก็คือไม่มันเหมือนกัน แต่ว่าจะได้ texture นะคะ จะได้ finishing ที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาพิมใช้เนี่ยคือพิมใช้ลงทั้งช่วงใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ไม่เว้นแม้รอบดวงตานะคะ คือเรียกว่าในช่วงที่พิมลองใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะ พิมหยุดใช้ eye cream ไปด้วยนะ เพราะนั้นหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยทำให้รู้สึกได้เลยนะคะว่าริ้วรอยใต้ตาที่เคยมีปกติที่ต้องดูแลด้วย eye cream เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาใช้ตัวนี้เนี่ยคือสามารถให้ใช้ตัวเดียวได้เลย คือเป็นทั้งเซรั่มสำหรับใบหน้าแล้วก็เป็น eye cream ไปด้วยเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราไปลองทดลองใช้เจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ อยากจะรู้เลยใช่ไหมคะว่าเจ้า Intense Advanced Serum เนี่ยหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยทำให้หน้ารู้สึกนุ่มเป็นกำมะหยี่ยังไงบ้างค่ะ เรามาลองใช้ Protect and Perfect Advanced Serum กันนะคะ โดยที่พิมจะใช้อย่างละครึ่งหน้าแล้วกันนะคะสำหรับ สอง สูตรนี้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้เห็นว่า finishing หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ได้ผิวสัมผัสเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มลองใช้นะคะพิมอยากจะให้คุณดูสภาพผิวหน้าของพิมแบบเปล่าเปลือยตอนนี้นะคะ หลังจากที่ใช้เจ้าตัว Intense Advanced Serum เนี่ยนะคะ มาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ eye cream ร่วมด้วยนะคะ ปรากฏว่านะคะ พวกริ้วรอยเส้นเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใต้ตาของพิมเนี่ยนะคะ ดูจางลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเพิ่มขึ้นมาปกติคือถ้าไม่ใช้เนี่ย พวกริ้วรอยเนี่ยนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะคะ ตามวัยนะคะ กับการใช้งานของใบหน้าเนี่ยนะคะปรากฏว่าพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ พวกริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันดูจางลงไปจริงๆนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับคุณที่แบบชอบอะไรขั้นตอนเดียวจบนะคะ เอาละค่ะมาทดลองกันเลยนะคะ โดยที่พิมจะใช้ตัวที่เป็นสูตร Intense Advanced Serum นะคะสำหรับใบหน้าข้างซ้ายของพิมค่ะ สำหรับใบหน้าข้างขวาของพิมนะคะ พิมจะใช้สูตร Advanced Serum ค่ะ เอาละค่ะเรามาดูผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ดูนะคะว่า finishing จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับข้างที่เป็น Intense Advanced Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีผิวสัมผัสหลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะแบบเนื้อกำมะหยี่จากที่คุณเห็นสังเกตได้ตรงนี้นะคะจะไม่ได้มีความมันนะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยเหมือนกับว่าซึมลงไปหมดแล้วนะคะแต่ยังคงทิ้งความชุ่มชื่นไว้บนผิวนะคะ สำหรับข้างที่เป็น Advanced Serum เนี่ยนะคะสำหรับตัวพิมเองตอนนี้เนี่ยนะอย่างที่คุณเห็นคือมันก็จะไม่มีความมันไม่มีอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับสิวด้วยนะคะจะไม่เพิ่มความมันให้กับผิวแน่นอนนะคะแต่ในความรู้สึกของพิมเวลาที่จับเวลาที่สัมผัสลงไปเนี่ยนะคะจะรู้สึกถึงความฉ่ำมากกว่านะคะก็คือจะต่างกันข้างที่จะรู้สึกฉ่ำๆนิดนึงนะคะส่วนข้างนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเนื้อกำมะหยี่ค่ะ การดูแลผิวให้สวยงามด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเราเท่านั้นนะคะอย่าลืมว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะคะหากคุณอยากจะท้าทายตัวเองนะคะด้วยการเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางบวกนะคะเพื่อช่วยให้สุขภาพองค์รวมและก็ผิวพรรณคุณนั้นสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะอาจจะลองเข้าไปดูแคมเปญของทาง Number Seven นะคะที่ชื่อว่า Power of Change นะคะดูตามแฮชแท็กนี้นะคะอาจจะลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ search ดูในเว็บไซต์ของ Number Seven หรือแม้กระทั่งเช็คดูตาม Instagram ก็ได้นะคะโดยพิมพ์ hashtag power of change เข้าไปนะคะคุณจะได้เห็นว่ามีใครบ้างที่เข้าไปทดลองทำอะไรที่เป็นเชิงบวกและทำให้ผิวพรรณของเขานะคะรวมไปถึงสุขภาพโดยรวมของเขาดีมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างในกรณีของพิมพ์เนี่ยนะคะพิมพ์พยายามปรับเปลี่ยนเวลานอนนะคะปกติพิมพ์เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนแล้วคือในวันหนึ่งเนี่ยนอนค่อนข้างเยอะแต่ว่าอาจจะนอนค่อนไปทางดึกมากนิดหนึ่งนะคะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยพิมพ์เริ่มเปลี่ยนนะคะโดยการเริ่มเข้านอนเนี่ยให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเร็วมากยิ่งขึ้นของพิมพ์คือหมายถึงตั้งแต่อยู่ในช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มและไม่ให้ดึกไปกว่านั้นนะคะแล้วนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะคะเรียกว่าแพนด้าใต้ตานะคะรอยหมองคล้ำใต้ตาของพิมพ์เนี่ยหายไปเลยทีเดียวนะคะผสานกับการใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้นะคะทำให้ผิวพิมพ์เนี่ยดูดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ